เออเจ้าเคยลุ่มหลงอยู่ข้างโลกลวงที่มันจะเกิดวิบัติวันเอ่ยอย่าไรเลยในทรัพย์สมบัติไม่จีรังยั่งยืนเชิญขวัญของเจ้าจงกลับคืนมาเถิด มา กลับมาชมเครื่องอัฐบริขารประการเนตรเป็นต้นวัตไตรจีวรวิเศษสุดประเสริฐสุดสะอาดมีบัตรเหล็กตลกเลิศยามและมอนเอ่ยอีกทั้ง มีทั้งกองเข็มได้มีโกลประโถนกาใส่น้ำถูกเทียนทองนำถวายและลูกเถิดชายละออ โอ้ โอ้โอ้ขวัญเอ๋ยขวัญของเจ้า จงกลับมาเถิดเมื่อวานกลับมาสู่ อย่าหลงไหลอยู่เลย ในกองกิเลสละเลิงนี้ หรือขวานของเจ้า หลงอยู่ในพงที่เชิงคำขวานลงอยู่บนภูเขาอันโสราม เนินคีรี เชิญ กลับมาเถิดมา เข้ามาสู่ สมณเพศ อยู่ในเพศสมณะขวัญเอ่ยของใจหมดจดตามรอยตถาคตพระโคดมเมื่อเชิญขวัญเจ้าจงกลับมาเชยชมโม มันนี่เปรียบประเด็นว่าธรรม วิราชอารมณ์เย็นก็มีพระภิกษุสามเณรพรหมจา ริมปาน ขวัญเอ๋ยอย่าหลงอยู่เลยตามเขื่อนข้ามอยู่ หมู่ไม้ไพรปรึกษาสารกว้างใหญ่หวานเจ้า มัวแต่ชมกลับบ้านนางที่นอนละไหลลำอรชรว่าสิ่งนี้ไม่แน่นอนยั่วกิ โลกีวิเศษไม่ยั่งยืนเชิญขวัญเจ้าจงกลับคืนมาเถิดนะเจ้าวันรุ่งคืนพรุ่งนี้เช้าจะเข้าอุปสมบทตามกำหนดที่นัดหมายว่าเชิญขวัญของเจ้าจงกลับมาสู่กาย แล้วครับต่อจากนี้ เราจะได้ออกแว่นเทียนกัน การเวียนเทียนเวียนเทียนในวันนี้ บางคนก็ บางงานบางสถานที่ก็เข้าใจว่าเจ้าภาพโมทนาสาธุในวันนี้นะก็หมายถึงว่าเมื่อรับเทียนไปแล้วรอบที่หนึ่งคือแว่นที่หนึ่งเองว่าพุทธังชัยมังคลังประสิทธิ อย่างนี้แล้วก็โบกปัดปันเทียน แว่นที่สองหรือรอบที่สองว่าธัมมังชัยมังคลังประสิทธิ แว่นที่สามว่าสังฆังชัยมังคลังประสิทธิก็เรียกว่าแว่นสามก็รอบที่สามแว่นสองก็รอบที่สองแว่นหนึ่งคือรอบที่หนึ่งเพราะฉะนั้นให้ทางมารดาของแม่มารดาของนาคขยับไปตรงนี้นิดนึงขยับไปอีกพ่อนาคมาตรงนี้พ่อของนาคมาตรงนี้มาตรงนี้ไปรับเทียนจากผมนะครับ แม่นาคขยับมาแล้วก็มีญาติสักคนหนึ่งต่อตรงนั้นต่อต่อไปเนี่ยนะหรือส่งส่งถึงไหมนะอย่านั่งซ้อนแถวนะครับนั่งโค้งว่างๆได้โค้งว่างๆได้เดี๋ยวเทียนจะรักแว่นไม่รู้ว่าในแว่นต้นแว่นหนึ่งแว่นสองนะ เพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราต้องฟังดีครับการเวียนเทียนก็ดูผมนะครับดูผมผมจะตักเทียนเนี่ยการตักตักตรงนี้ตักมาในตัวแล้วก็โบกปัดปันเทียนบางคนก็เสือกไปนี้นะอย่าไปชนคนข้างหน้าเข้าไฟไหม้อีกนะเพราะฉะนั้นการเทียนต้องดูหมอขวัญหมอทำยังไงให้ทำอย่างนั้นนะการเวียนเทียนนะครับนะพุทธังชัยมังคลังประสิทธิแว่นหนึ่งแว่นสองธัมมังชัยมังคลังประสิทธิ แว่นที่สามว่าสังฆังชัยมังคลังประสิทธิเรียกมงคลสามสายเพราะฉะนั้นถ้าว่าไม่ได้ก็พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิก็ได้นะครับพร้อมแล้วตอนนี้ก็จะต้องออกเทียนเอาปิดพัดลมให้ทุกตัวนะครับ
เชิญพี่น้องมางานเรา ถึงคราวได้เลิกเบิกบายสี โชคดี ลูกเราได้บวชบวชใครเรา ลูกของเรา ก็ถึงได้บุญ คุณ ค่า อาน้ำนมมารดา พระคุณในฝ่า สิ่งใด